สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ผมผู้ใหญ่ต้นนะครับ อยู่กับผมผู้ใหญ่ต้นอีกครั้ง วันนี้ เอ่อเราจะมาคุยกันเรื่อง ลูกกระสุนจริง ลูกกระสุนซ้อม ลูกกระสุนซ้อม ยิงคนไม่ตาย จริงไหม โอเคครับวันเดี๋ยวเราจะมา ทำความเข้าใจเกี่ยวกับกระสุนนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ก่อนอื่นจับปืนทุกครั้งนะครับ จะต้องตรวจสอบความปลอดภัยก่อนนะครับ ปลด แมกกาซีนออกนะครับ แมกกาซีนไม่มีกระสุนนะครับปลดแมกกาซีนออก กระชากสไลด์ สองถึงสาม ครั้งนะครับ นิ้วจับปืนนิ้วอยู่นอกโก่งไกนะครับ แขวนสไลด์นะครับ ตรวจสอบรังเพลิง ไม่มีนะครับ ไม่มีกระสุนนะครับ ไม่มีกระสุนนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ กระสุนจริงและกระสุนซ้อม กระสุนซ้อมยิงคนไม่ตายจริงไหม นี่กระสุนซ้อมนะครับ คำถามกระสุนซ้อมยิงคนไม่ตายจริงหรือไม่ ตอบไม่จริงนะครับ กระสุนซ้อมยิงคนตายนะครับ ก็เหมือนกับกระสุนจริงนะครับ เพียงแต่เขาลดดินปืนลงมานะครับ ให้มีความแรงของดินปืนนะน้อยลงนะครับ เพื่อลดต้นทุนการผลิตนะครับ หัว ก็เป็นหัวตะกั่วนะครับ ไม่ได้เคลือบแข็งเหมือนกับ กระสุนจริงนะครับ เป็นการลดต้นทุนเพื่อเรายิงซ้อมมือนะครับ ยิงเป้า ยิงซ้อมมือ ยิงยิงให้ความคุ้นเคยต่างๆนะครับ นี่คือกระสุนซ้อม นี่คือ นี่คือหน้าที่ของกระสุนซ้อม เพราะฉะนั้นแล้วกระสุนซ้อมยิงคนก็ตายนะครับโดยหลักโดยรวมแล้ว ผมคร่าวๆนะครับ คือไม่ได้เอาข้อมูลโดยละเอียดนะครับ แต่คร่าวๆนะครับคร่าวๆก็คือกระสุนจริงเนี่ยจะมีความเร็วกระสุนน่ะประมาณพันกว่าฟุตต่อวินาที แต่กระสุนซ้อมเนี่ยจะมีความเร็ว กี่ร้อยฟุตประมาณแปดร้อยฟุตหรือหกร้อย เจ็ดร้อยฟุตประมาณนี้ต่อวินาที เพราะฉะนั้นแล้ว กระสุนซ้อมยิงคน ก็ตายเหมือนกันครับนะครับ ทีนี้ ท่านที่เคยดูคลิปของผมที่เอาปืนกล็อกสิบเก้าคอมมานโดไปทดสอบยิงนะครับ ที่สนามยิงปืนนะครับ ที่สนามปืนยิงปืนจังหวัดชุมพรนะครับ จะสังเกตได้ว่าผม ยิงกระสุนจริงก่อน ให้หมดก่อนนะครับ ยิงกระสุนจริงให้หมดก่อน แล้วค่อยยิงกระสุนซ้อมตามนะครับ สาเหตุเพราะ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผม บวกกับผสมผสานกับหลักการอ้างอิงเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ตามความเป็นจริงนะครับ ท่านที่ ไม่เชื่อไม่จริงก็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 มีความคิดเห็นแบบนั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่ขอให้ชมคลิปนี้แล้วนำไปประกอบการตัดสินใจประกอบไปกับหลักการและเหตุผลของท่านนะครับ หลายๆอย่างหลักการตามทางวิทยาศาสตร์นะครับ ฟังนะครับ ทีนี้นะครับ กระสุนจริง อัดดินปืนมาแรงนะครับและหัวเป็นตะกั่วเคลือบแข็งด้วยทองแดงนะครับ แต่หัวตะกั่วที่เคลือบแข็งด้วยทองแดงเนี่ย ก็ยังมีความแข็ง น้อยกว่าลำกล้องนะครับลำกล้องปืนลำกล้องปืนจะทำด้วยความแข็งของเหล็กกล้านะครับ ซึ่งมีความทนอยู่แล้วท่านลองคิดตามหลักการและเหตุผลนะครับถ้าลำกล้อง นิ่มนวลหรือมีความแข็งแรงน้อยกว่าหัวกระสุน ยิงไปยิงไปปืนก็พังครับพังแน่นอนเพราะเพราะมีความแข็งแรงน้อยกว่าหัวกระสุนจึงเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเลย กับบริษัทที่จะทำปืนออกมาแล้วให้ทำลำกล้องเนี่ยมีความแข็งแรงน้อยกว่ากระสุนนะ ตามความเป็นจริงก็คือต้องทำลำกล้องให้แข็งแรงกว่ากว่าหัวกระสุนอยู่แล้วเพื่อที่จะ มีอายุการใช้งานที่นานนะครับคุ้มค่ากับเงินที่เราสูญเสียไปในการซื้อปืนไปหนึ่งกระบอกถูกไหมครับนี่คือหลักการนะครับเพราะฉะนั้น หัวที่เคลือบแข็งด้วยทองแดงเนี่ยวิ่งผ่านเกลียวลำกล้องไปเนี่ย ก็จะทิ้งคราบตะกั่วเพียงเล็กน้อย เพราะหัวเคลือบด้วยทองแดงนะครับจึงทิ้งคราบตะกั่วโดยเล็กน้อยแค่นั้นเองไม่เยอะ ทีนี้เรามาหันมามอง ลูกซ้อมบ้าง ลูกซ้อมอัดดินปืนน้อยกว่านะครับหัวก็ไม่ได้เคลือบแข็ง ด้วยทองแดงก็เป็นหัวตะกั่วเพียวๆเพราะฉะนั้น เรายิงลูกซ้อมแล้วลูกซ้อมผ่านลำกล้องไปโดยโดยที่ถูกแก๊ปดินปืนเนี่ย เป็นการจุดชนวนมีความร้อน เพราะทีนี้ตะกั่วก็หลอมเหลวละลายละลายลงไปนิดนึงแหละด้วยความร้อนเนี่ยก็จะทิ้งคราบตะกั่วบนลำกล้องปืน มากหน่อยเพราะหัวไม่ได้เคลือบแข็งทองแดง ทีนี้ท่านลองมาพิจารณานะครับที่ผมยิงลูกจริงเนี่ย ที่ทิ้งคราบหัวตะกั่วน้อยกว่านะครับทีนี้สลับกัน สลับกันนะครับถ้าท่านยิงลูกซ้อมก่อนล่ะ ถ้าเรายิงลูกซ้อมก่อน ก็จะทิ้งคราบหัวตะกั่วไว้ในลำกล้องเนี่ยมากหน่อย ทีนี้พอยิงลูกซ้อมเสร็จเรียบร้อยเรามายิงลูกจริงต่อเนี่ยลูกจริงที่เคลือบ เคลือบหัวกระสุนด้วยทองแดงเคลือบแข็งเนี่ย หัวกระสุนทองแดงเคลือบแข็งก็ไปบี้ให้ให้คราบตะกั่วที่ที่ทิ้งไว้ตามแถวลำกล้องเนี่ยบี้ให้ติดแน่นลึกเข้าไปอีก พอพอนึกภาพออกไหมครับ ทีนี้การทำความสะอาดลำกล้องการที่เราจะล่องล้างเกลียวลำกล้องให้ดีเนี่ยก็จะต้องเอาแส้มาทะลวงมา มาทะลวงล้างลำกล้องล้างแล้วล้างอีกอยู่นั่นเนื่องจาก เศษคราบตะกั่วถูก ถูกหัวทองแดงนี่บี้บดให้ติดฝังแน่นเข้าไปลึกกว่าเดิมอีก ท่านท่านผมอธิบายท่านนี้ท่านทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ พอนึกภาพออกนะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะทำให้ถูกวิธีนะครับให้ถูกวิธีก็คือท่านยิงลูกจริงให้หมดก่อนครับ นี่นี่นี่หลักการและเหตุผลอ้างอิงโดยหลักการทางวิทยาศาสตร์เลย ให้ท่านเข้าใจ ง่ายๆเลย ท่านยิงลูกจริงให้หมดก่อนและท่านค่อยยิงลูกซ้อม สาเหตุนี้โอเคนะครับคลิปนี้ หวังว่า คลิปที่ผมอธิบายท่านเนี่ย โดยหลักการและเหตุผลอ้างอิงทางหลักการวิทยาศาสตร์นั้นเนี่ย ขอให้ท่านเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ให้ได้เป็นประโยชน์กับท่านบ้าง หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับคลิปของผมจะมีประโยชน์มีสาระสำหรับท่าน สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคืออธิบายให้ท่านได้ทำความเข้าใจนะครับไม่ได้ไม่ได้มาวันวันนี้ไม่ได้มาทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องปืนนะครับคือมาอธิบายเกี่ยวกับกระสุนสองสองชนิดสองอย่างเนี่ยขนาดเดียวกันสองอย่างเนี่ยครับ เอ่อตอนนี้สภาพอากาศนะครับก็ หน้าหนาวลมมาฝนจะตก อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับหวัดก็เข้ามา ระบาดนะครับเดี๋ยวเจ็บคอบ้างเดี๋ยวไอบ้างเดี๋ยวมีน้ำมูกมีเสมหะนะครับท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ นอนก็ห่มผ้านะครับ ออกจากบ้านก็ดูแลสุขภาพปิดแมสปิดอะไรนะครับออกกำลังกายบ้างนะครับ ผมผู้ใหญ่ต้นนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับท่านที่ ชอบติดตามคลิปสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อ ติดตาม การอัปโหลดคลิปใหม่ๆของผมนำมาลงนะครับก็จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมผู้ใหญ่ต้นขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ